สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันนะคะกับหนังสือที่มีชื่อเรื่องว่าขุนศึกคู่บัลลังก์เล่ม 3 ค่ะ ก่อนเข้าสู่การรีวิวแล้วก็สปอยเนี่ยนะคะ ขอบอกเลยว่าการรีวิวเล่มนี้เนี่ยเราอาจจะใส่อารมณ์ในช่วงขั้นตอนของสปอยเยอะหน่อยนะคะ เพราะตอนที่หยิบหนังสืออ่านเนี่ยก็อ่านไปแล้วก็ขมวดคิ้วไปแทบอยากจะมุดเข้าไปในหนังสือเพื่อเขย่าคอพระเอกนายเอกเราเหลือเกินค่ะ มาค่ะ เรามาเข้าสู่เนื้อหากันดีกว่า เมื่อเอาชัยชนะกลับมาได้ ทั้งสองก็รีบกลับเข้าวัง หวงเย่เฝ้าหาคนร้ายด้วยใจมุ่งมั่น เพราะเขารู้สึกไม่ดีที่มีคนลอบฆ่าคนในวัง เพราะจากการสืบเขาเชื่อมั่นว่าคนที่ฆ่าไทเฮาแท้จริงแล้วมีความตั้งใจที่จะฆ่าเว่ยชิงเช่นกัน สำหรับซั่วหลันนั้น เธอได้แสดงบทลูกกำมะลอที่ดีร้องไห้เขียนสดุดีไทเฮาเสียยกใหญ่ แถมยังเสียใจจนเป็นลมล้มพับไป หวงเย่เลยได้ใช้โอกาสนี้ใกล้ชิดเธอมากขึ้น และรู้สึกว่าไว้ใจเธอ เพราะเธอทำตัวว่าง่ายไม่เคยก่อเรื่องในวังหลัง และพยายามทำดีกับเธอ จนทำให้เว่ยชิงที่รู้ข่าวใจเจ็บ และรู้สึกอิจฉาที่หวงเย่ให้ความรักความใส่ใจกับซั่วหลัน เว่ยชิงเลยคิดเอาใจออกห่าง และพยายามเก็บความรู้สึกรักไว้กับตัวให้มิดชิด ยิ่งมีเหตุการณ์ที่ซั่วหลันตกน้ำพร้อมเว่ยชิง แต่หวงเย่ไปดูแลซั่วหลัน หรือในตอนหลังที่หวงเย่ให้เขาไปออกทัพไกลถึง 3 ปี หลายอย่างมันยิ่งตอกย้ำให้เว่ยชิงบอกกับตัวเองว่า ตัวเองเป็นเพียงแค่นายบำเรอคนหนึ่งเท่านั้น หวงเย่ไม่เคยมีใจให้ แต่ทั้งหมดนั้นก็เพราะว่าหวงเย่ไม่เคยพูดไม่เคยอธิบายเว่ยชิง เว่ยชิงเลยไม่รู้เลยว่าที่ซั่วหลันได้รับความรักความเมตตานั้น ก็เพราะว่ามีศักดิ์เป็นพี่ของตัวเอง อะทำดีไม่พูดทำให้เกิดความเข้าใจผิดหนึ่งละ ตอนออกไปปราบศึกที่ใช้เวลาถึง 3 ปีนั่นเอง ที่เป็นต้นก่อกำเนิดของเรื่องวุ่นวายภายหลังในทั้งหมด องค์ชาย10หรือว่าย่งหลิน ที่โดนสั่งห้ามเข้าเมือง มักลักลอบเข้ามาอยู่เรื่อย เพื่อมาตามหาภูมิหลังและชาติกำเนิดของเว่ยชิง จนเว่ยชิงนึกเป็นห่วงว่าหยงหลิงอาจจะต้องมีเรื่องเข้ากับหวงเย่ในสักวัน ในวันเดินทางออกศึกหยงหลินนอกจากจะแอบเข้ามาในกองทัพเพื่อบอกกับเว่ยชิงว่าเว่ยชิงเป็นคนของชนเผ่าอู่ช่วยและสามารถตั้งท้องได้ เขายังมาพร้อมกับเด็กฉลาดที่มีชื่อว่าหงหลิว เขามาฝากไว้กับเว่ยชิง บอกว่าเด็กคนนี้เป็นคนชนเผ่าเดียวกับเว่ยชิง หลังเอาชัยชนะกลับมาจากศึก หวงเย่ก็ใช้เวลาทั้งวันทั้งคืนอยู่กับเว่ยชิงไม่ยอมไปไหน เหมือนกับหยงหลินที่แอบนัดเจอกับเว่ยชิงอยู่เรื่อย เพื่อคอยมาบอกข่าวคราวต้นกำเนิดของเว่ยชิง และในที่สุดหยงหลิงก็เอ่ยปากบอกกับเว่ยชิงว่าฮองเตองค์กรคือคนที่ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ของอู่ช่วยของเว่ยชิงนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเว่ยชิงสมควรล้างแค้นให้กับเผ่าพันธุ์ตัวเอง เว่ยชิงรู้แต่ก็ไม่ได้คิดโกรธ เพราะคนเป็นพ่อทำไม่ใช่คนเป็นลูกเสียหน่อย แต่หยงหลินก็ยังยืนยันให้ไปดูเผ่าโหยช่วยที่แอบหนีมาได้และยังหลงเหลืออยู่ ว่าพวกเขานั่นน่ะน่าสงสารขนาดไหน เว่ยชิงไม่ได้ยินยอมพร้อมใจไป แต่ก็โดนสะกดจุดลักพาตัวไปจนถึงเผ่าอู่ช่วย มาถึงตรงนี้คืองงมาก บอกให้เกียรติพี่เพราะพ่อทำ แต่ลืมไปหรือเปล่าว่าใช้พ่อคนเดียวกันไม่ใช่หรือไง เมื่อไปถึงเผ่าความลับที่ฮ่องเต้องค์ก่อนเก็บไว้ก็ถูกคลายออกมา ที่ฮ่องเต้องค์ก่อนต้องการฆ่าล้างบาง เพราะแท้จริงแล้วตัวเองก็คือเกิดมาจากชายในเผ่าอู่ช่วย แต่ถูกฝากเข้ามากับนางสนมทำให้ได้รับเกียรติเป็นฮ่องเต้ ฮ่องเต้องค์กรต้องการปิดความลับนี้เลยต้องการฆ่าคนทั้งหมด เว่ยชิงเข้าใจความโกรธแค้นของชนเผ่า แต่ตัวเขาเองก็ไม่สามารถหักหลังหวงเย่ได้ เขาจึงไม่ยอมใช้อำนาจที่มีอยู่ ไม่ยอมใช้ทหารของหวงเย่เข้าทำลายหวงเย่ หยงหลินจึงไปเกณฑ์ผู้คนมานับแสนของเผ่าอู่ช่วยเพื่อเข้าทำศึกในครั้งนี้ เว่ยชิงไม่อยากให้มีคนล้มตายจากการนำทัพของหยงหลิน ที่สำคัญไม่อยากให้น้องฆ่าพี่ เขาจึงพยายามหาทางออก โดยการตัดสินใจจะเป็นคนนำทัพไป และคิดว่าจะใช้วิธีเมื่อพาทัพไปถึง จะยอมรับกับหวงเย่ว่าตัวเองเป็นคนนำกบฏและขอให้ลงโทษตัวเองเพียงคนเดียว เพื่อแลกกับชีวิตผู้คนนับแสน เขาจึงได้แต่กล่าวขอโทษลูกในท้องในใจ ที่ไม่สามารถให้โอกาสลูกลืมตาขึ้นมาดูโลกได้ ตอนอ่านถึงตอนนี้ค่ะ เราคือแบบจริงดิ หวงเย่จะยอมประหารคนคนเดียวแลกกับคนเป็นแสนนะและยอมให้ลูกในท้องตัวเองตายด้วยนะ คือแบบเว่ยชิงคิดอะไรอยู่ อะค่ะ กลับมา แต่พอเว่ยชิงมีท้องทำให้ไม่สามารถนำทัพได้เองได้ตลอด เป็นหยงหลินที่ใจร้อนนำทัพออกไป เลยโดนหวงเย่จับไว้ได้ทั้งหมด เว่ยชิงเมื่อฟื้นขึ้นมาจึงได้เดินทางออกไปหาหวงเย่เพียงคนเดียว หวงเย่เมื่อเห็นเว่ยชิงเดินทางมาก็เดือดดาลเลยปล่อยให้นั่งรอตากฝนทั้งคืน เมื่อเช้าขึ้นก็มีคนเข้ามารายงานว่าเว่ยชิงล้มลง เขาจึงได้เรียกหมอมาดูอาการ เมื่อหมอมาตรวจจึงได้รู้ว่าเว่ยชิงตั้งครรภ์ หวงเย่ปลุกเว่ยชิงขึ้นมาเพื่อถามว่าลูกในท้องเป็นของใคร ยังดีที่ครั้งนี้เว่ยชิงยอมบอกความจริงว่าเป็นลูกของหวงเย่เอง หวงเย่จึงรีบพาตัวเขากลับเมืองหลวงและให้หมอเทวดาหมอเป่ยดูแล ระหว่างทางเว่ยชิงพยายามอธิบายว่าหยงหลินทำไปทั้งหมด ไม่ได้ตั้งใจที่จะก่อกบฏเลย ไม่ได้ตั้งใจที่จะฆ่าหวงเย่ หวงเย่บอกว่าเขารู้ว่าหยงหลินทำไปเพราะอะไร และเพราะว่ารู้นั่นแหละเลยจำเป็นที่ต้องกำจัดทิ้ง เพราะว่าเขาไม่อยากยกเว่ยชิงให้กับใคร หวงเย่ใช้ความรักและความเชื่อใจครั้งสุดท้ายดูแลเว่ยชิง แต่เว่ยชิงกลับเอาความรู้สึกว่าตัวเองไม่คู่ควรและคิดเพียงแต่หาทางช่วยเหลือหยงหลินเท่านั้น เว่ยชิงยอมเอาตัวเข้าเสี่ยงเพื่อช่วยหยงหลิงออกมา ด้วยใจที่คิดว่าหยงหลิงเป็นพี่น้องเพียงคนเดียวที่หวงเย่รักด้วยใจจริง เขาไม่อยากให้หวงเย่ไม่เหลือใครสักคนในครอบครัว ตรงเนี้ยก็อยากจะเข้าไปเขย่าคอเว่ยชิงอีกครั้งว่าฮัลโหลเขาฆ่าพี่ชายตัวเองนะจ๊ะ สมควรปล่อยไปหรือไง หวงเย่เมื่อเห็นว่าเว่ยชิงเข้าไปช่วยหยงหลิง หัวใจเขาก็แตกสลาย ครั้งนี้เขาจึงเอ่ยปากถามเว่ยชิงว่าทำไมเขาให้ไปทั้งหมดเนี่ยไม่พอหรือไง ถึงต้องไปรักกับหยงหลิน มาถึงตรงนี้เว่ยชิงพยายามพูดอธิบายว่าตัวเองไม่ได้มีใจให้หยงหลิง แต่หวงเย่ก็ไม่ฟังแล้ว เพราะหัวใจเขาเจ็บไปหมด ดังนั้น หวงเย่จึงแค่ปักใจเชื่อว่าเว่ยชิงรักน้องตัวเองไม่รักเขา แต่เขาก็ทำใจปล่อยเว่ยชิงไปไม่ได้ จึงได้แต่ดึงดันเก็บคนที่ไม่รักไว้ข้างกาย หวงเย่ลงโทษเว่ยชิงจนไข้ขึ้นสูง หมอเป่ยเตือนว่าการกระทำแบบนี้อาจจะกระทบถึงเด็กในท้อง เว่ยชิงจึงถูกย้ายจากในคุกมาอยู่ในตำหนักเย็นแทน และหลังจากวันนั้นหวงเย่ก็มักแอบดอดเข้าไปเยี่ยมเว่ยชิงบ่อยครั้งตอนที่เว่ยชิงไม่รู้ตัว ซั่วหลันที่ตั้งครรภ์พร้อมเว่ยชิงเมื่อได้รู้ข่าวก็เดือดดาล เธออุตส่าห์ทำทุกอย่างทำไมเว่ยชิงยังอยู่ข้างกายหวงเย่ได้แบบนี้ ครั้งนี้เธอจึงใช้แผนขั้นสุดวางยาพิษกะทำให้แท้งตายทั้งพ่อและลูก เว่ยชิงได้รับยาพิษนั้นทำให้เจ็บปวดมากนัก หมอเป่ยจึงเลือกใช้วิธีคลอดก่อนกำหนด เพราะไม่อย่างนั้นอาจจะมีสิทธิ์ตายทั้งพ่อทั้งลูก เว่ยชิงบอกกับหมอเป่ยว่าขอให้ช่วยลูกให้ได้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่จำเป็นต้องรักษาชีวิตเขาไว้ หวงเย่ไม่ได้ยินข่าวว่าเว่ยชิงเจ็บท้องหนักก็รีบลุดหน้ามาดู เมื่อเห็นเลือดที่ออกมาจากตัวเว่ยชิง หวงเย่ก็ถึงกับหน้าซีดตัวสั่น พยายามจะเดินเข้าไปหา แต่เขาก็โดนหมอเป่ยห้ามไว้ว่าให้อยู่ข้างนอก หมอเป่ยเดินออกมาต่อว่าหวงเย่ด้วยความโมโห ว่าทำไมถึงไม่ดูแลให้ดีตามคำรับปาก ทำไมถึงปล่อยปละละเลยจนทำให้เว่ยชิงโดนพิษ หวงเย่เมื่อรู้ดังนั้น ก็ตั้งใจจะฆ่าทุกคนทิ้งให้หมด ถ้าจับตัวการไม่ได้ และถ้าเว่ยชิงจะต้องตายไป เขาเนี่ยแหละจะฆ่าตัวตายตาม เมื่อถึงเวลาต้องเลือก หมอเป่ยก็เดินออกมาถามกับหวงเย่ว่าต้องการจะเก็บใครไว้ตัวพ่อหรือตัวลูก หวงเย่ตอบอย่างไม่ต้องคิดเลยว่าเขาต้องการให้เก็บตัวคนพ่อไว้ หมอเป่ยบอกว่าอย่างนั้นเขาจะพยายามเก็บไว้ทั้งสองแล้วกัน เสียงร้องด้วยความเจ็บปวดของเว่ยชิงทำหวงเย่รออยู่ข้างนอกไม่ไหวอีกต่อไป เขาตัดสินใจลุดเข้าไปในห้องเพื่อช่วยเว่ยชิง ช่วยประคองแล้วปล่อยพลังปราณให้ ตอนแรกเว่ยชิงกลัวเหลือเกินว่าหวงเย่จะรังเกียจตัวเองกับภาพที่ตัวเองกำลังคลอดลูก แต่เมื่อมองขึ้นไปเว่ยชิงก็ได้เห็นแววตาห่วงใยที่ส่งมาให้ เว่ยชิงจึงดีใจและมีกำลังใจออกแรงคลอดต่อไป เพราะคลอดก่อนกำหนดแถมยังมีพิษทำให้ต้องใช้เวลาการคลอดอยู่นาน แต่แล้วในที่สุดเว่ยชิงก็สามารถคลอดบุตรชายคนแรกให้กับหวงเย่ได้จนปลอดภัย เด็กชายน่ารักออกมาลืมตาร้องไห้จ้า เหมือนคอยตะโกนฟ้องว่าตัวเองโดนรังแกตั้งแต่ตอนที่อยู่ในท้อง หวงเย่อุ้มเด็กขึ้นมาส่งให้เว่ยชิงดู พร้อมบอกขอบคุณที่เว่ยชิงพยายามตั้งครรภ์และคลอดเด็กคนนี้ออกมาอย่างปลอดภัย เว่ยชิงยังไม่ทันได้สัมผัสตัวลูกก็เป็นลมสลบไป หมอเป่ยบอกกับหวงเย่ว่าเว่ยชิงปลอดภัยดีไม่ต้องเป็นห่วง เมื่อได้ยินดังนั้น หวงเย่จึงประกาศงานมงคลแล้วบอกให้ ยกเลิกโทษทั้งหมดให้กับเหล่านักโทษ นี่ก็คือจบของเล่ม 3 นะคะ ต้องบอกตรงๆว่าอ่านไปก็หงุดหงิดไป ไม่เข้าใจความคิดของเว่ยชิงเลยสักนิด ไม่อยากให้พี่น้องฆ่ากัน แต่มักตัดสินใจในทางที่หวงเย่เจ็บช้ำใจเสมอ และไม่เข้าใจเว่ยชิงอีกว่าหวงเย่แสดงออกมาขนาดนั้น ทำไมถึงไม่เคยคิดเลยว่าหวงเย่มีความชื่นชอบให้กับตัวเอง ทำไมถึงคิดแค่ว่าตัวเองเป็นเพียงแค่นายบำเรอ มันชัดเจนมากเลยนะกับการแสดงของหวงเย่ แต่เอาเป็นว่าเราจะกลืนความหงุดหงิดนี้เข้าไปแล้วอ่านให้จบในเล่ม 4 นะคะ เพราะว่าอยากรู้เหลือเกินว่าเว่ยชิงเนี่ยท้ายที่สุดแล้วในชีวิตเนี้ยจะรู้ไหมว่าหวงเย่รักตัวเองมากแค่ไหน ยังไงคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะคะ แล้วไปเจอกันเล่มจบเล่มหน้าค่ะ บ๊ายบาย